ซ่อนหน่อยซ่อนหน่อย เอ ไฟแยงตาท่านผู้ชมเปล่า เช็คเช็คเช็ค เช็ค มาหรือยังอ้าวนะครับ ยังไม่ปล่อยขึ้นเว็บนะครับ เสียงเดี๋ยวเราต้องลองฟัง ตึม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  อ้าวดูอยู่หนึ่งคนนะครับคือข้าพเจ้าเอง โฟร์ เค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ แฟนเพจหรือคนที่ติดตามเพจ pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงเคยติดตามผมอยู่นะครับก็เมื่อเช้าผมโพสต์ไปนะครับว่าผมจะไลฟ์ในเวลาประมาณบ่ายสามนะครับวันนี้ในเรื่องของการพูดถึงหนัง avatar avatar สองนะครับ avatar สองนะครับรวมถึงจะมีเรื่องของสวัสดีครับคุณ เจษฎาพรสวัสดีครับพี่สวัสดีครับตอนบ่ายแล้วนะครับง่วงไหมครับถ้าง่วงก็อย่าลืมกินกาแฟนะครับกาแฟ <laughs> ผมก็บัวก็เลยนะจัดกาแฟเสร็จนะครับก็มาเตรียมไลฟ์กับเพื่อนๆพี่น้องเลยนะครับตามคำสัญญาที่ว่าไว้นะครับก็ ก็ เอ่อ กินกาแฟแก้ง่วงนะครับอ่าก็หัวข้อวันนี้อย่างที่เกริ่นไปนะครับจะเป็นเรื่องของ โฟร์ เค 3D avatar avatar สองนะครับรวมถึงเรื่องของ 8K นะครับเพิ่งไปเจอข่าวมาเมื่อเช้าจะมีความคืบหน้าของ 8K ด้วยนะครับในเรื่องของวงการทีวีและวงการหนังมันจะเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับเออเรื่องเสียงชัดไหมครับเดี๋ยวผมขอเทสก่อนนะครับผมปิดเสียงไว้ สวัสดีครับ เอ่อ ชัดไม่ชัด ใครที่ดูอยู่ช่วยบอกหนึ่งให้ผมหน่อย เป๊ก เป็กชนะกำลังชมอ๋อป๊อกสวัสดีครับน้องป๊อกครับสบายดีนะ <laughs> พี่ ก็เหมือนเดิมนะครับก็ไม่ไม่ค่อยได้คุยกันแบบส่วนตัวนะครับก็ <coughs> อันนี้นะครับ เรา ความบันเทิงครับก็คือทำงานเครียดก็ต้องพักผ่อนกันบ้างนะครับพักผ่อนกันก็ด้วยหนังด้วยซีรีส์นะครับเราทำได้นะครับ ง่ายๆไปในบ้านเรานะครับ รวมถึง ไม่เสี่ยงนะครับไม่เสี่ยงในเรื่องของโรคภัยด้วยนะครับและสามารถดูกับครอบครัวได้นะครับสิ่งที่ผมส่งเสริมในเรื่องของการดูหนังนะครับเอ๊ะ แล้วตกลงเสียงมาหรือยังเนี่ย เสียงมีเสียงมีไหมครับเนี่ย ฮัลโหลได้ยินเสียงไหมครับ กดบวกหนึ่งทำไมผมไม่ได้ยินเสียงของของตัวที่ผม test อ๋อปิดลำโพงไว้ อ๋อปิดลำโพงตรงนี้โอเคเสียงโอเคนะเสียงโอเคนะครับได้ยินแล้วนะครับก็ วันนี้ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละอ่าสามโมงยี่สิบนะครับก็ เพื่อนๆพี่น้องก็ นั่นนะครับเรา มา พูดถึงหนังเรื่องนี้กันก่อนดีกว่านะครับอ่าคุณโจ กิตติอ่ะ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พอดีชื่อภาษาอังกฤษบางทียาวนะครับและภาษาไทยเราบางทีมันยากเนาะมันยากที่ว่าเราจะอ่านให้มันแบบถูกต้องนะครับคุณพงเทพไทยลาวกำลังรับชมขอบคุณครับคุณน้องพงเทพนะครับเช่นเดิมนะครับก็มาเจอกันนะครับก็เมื่อไลฟ์ที่แล้วจำได้น้องก็เข้ามาดูพี่ขอบคุณมากนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับใครผมถามก่อนคำปัญหานี้อันนี้เป็นคำถามนะครับใครดูตัวอย่างของ avatar สองบ้างแล้วในตัวของโรงหนัง ใครดูแล้วกดดูแล้วมาให้ผมนะครับคีย์ว่าคอมเมนต์ว่าดูแล้วมาให้ผมหน่อยนะครับอยากรู้จังอยากถามจังว่าเอ่อรู้สึกอย่างไรบ้างอ้าวแล้วถามอย่างนี้ผม pek นครดูยังก็ผมยังไม่ได้ดูนะครับผมยังไม่ได้ดูแล้วก็ ผมจะคงจะรอดูในตัวของถ้าเขาเอามาลงที่ตัวของ YouTube นะครับและ เท่าที่ผมเห็นนะครับเขาบอกว่าตัวของตัวอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ตัวอย่างเฉพาะที่ตัวของโรงหนัง imax นะครับจะเป็นตัวอย่างแบบ 3D นะครับเป็นตัวอย่างแบบ 3D นะครับนั้นใครที่ได้ดูที่ imax นะครับเม้นมาหน่อยนะครับว่า อาจเป็นอย่างที่เขาว่าจริงไหมแล้วก็อลังการแค่ไหนนะครับและผมเอา imax ไอตัวของ imax มาพูดถึง avatar และพูดถึงตัวของ 3D รวมถึง 4K มันเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม เมื่อ บอกความคืบหน้าก่อนนะครับเมื่อพอดีลืมเมาส์ <laughs> ลืมเมาส์ที่ออฟฟิศเออก็เลยเออจะยากๆนิดนึงเอ่อท่านผู้ชมได้ข่าวเรื่องของ imax นะครับเขา imax ประเทศไทยนะครับ เขาได้ ให้ข่าวนะครับเอ่อก็เรียกนะเปิดเปิดตัวนะครับนำเสนอข่าวเป็นการยืนยันกับตัวของลูกค้าแล้วนะครับว่า ตัวของโรงหนัง imax ในอนาคตนะครับจะนำเข้าตัวของ laser projector ท่านผู้ชมมาใช้กับภาพยนตร์โรงภาพยนตร์ imax ของเขาสามสาขาด้วยกันนะครับสาขาหลักก็คือตัวของ Paragon Cineplex นะครับ Paragon Cineplex สาขาต่อมาก็คือตัวของ Icon Cinecomic นะครับคือที่ไอคอนสยามนะครับ imax ที่ไอคอนสยามและอีกสาขาหนึ่งจะเป็นสาขาใหม่ล่าสุดนะครับตัวของ Mega Cineplex นะครับน่าจะเป็นอยู่ที่เมกาบางนานะครับสามสาขานี้ สวัสดีครับคุณอัก สามสาขานี้นะครับจะนำเข้าตัวของ laser projector มาใช้แทนตัวของระบบแบบเดิมนะครับระบบฟิล์มนะครับซึ่ง เออผมเคยเห็นแวบๆถึงข้อดีของเขามันจะมีหลายเรื่องนะครับ มีหลายเรื่องของข้อดี แต่ที่ที่ที่แน่ๆเลยคือเรื่องของความคมชัดนะครับ ความคมชัดของตัวอักษรที่เป็นซับไตเติลนะครับ มันจะคมชัดกว่านะครับ แล้วก็ภาพก็สว่างกว่านะครับ เทคโนโลยีของตัว laser projector อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของตัวความนอกจากความสว่างก็คือเรื่องของ อายุหลอดภาพของเขานะครับ มันจะยาวนานนะครับ คุณเฮนรี่พอร์นะครับสวัสดีครับ ก็มันจะยาวนานกว่า นั่นจะทำให้ปัญหาในเรื่องของฟิล์มมีปัญหาหรือก็หรือเครื่องเครื่องฉายมีปัญหาของ imax ที่เราเคยได้ยินได้ยินเนี่ยน่าจะหมดไปนะครับ โดยนะครับคนที่เขียนข่าวนี้นะครับเขาให้ข้อสังเกตอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี้ผมพูดถึง imax ก่อน เอ่อตัวของสัดส่วนภาพก็คือขนาดสัดส่วนจอที่เห็นกันอยู่ที่ติดตั้งกันอยู่ในโรงหนัง imax ที่พูดถึงนี้ มันจะไม่ไม่เหมือนกันอยู่นะครับ ตัวของ พารากอนซีนีเพล็กจะเป็นสัดส่วน หนึ่งจุดสี่สาม ต่อ หนึ่ง หรือจริงๆ ถ้าพูดง่ายๆท่านผู้ชม คือสัดส่วนทีวีแบบเก่านะครับ สัดส่วน สี่ต่อสาม นะครับ ก็คือคล้ายๆสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ จะไม่ค่อยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยมันจะได้เปรียบในเรื่องของความสูงนะครับ ความสูงของขนาดภาพนะครับ มันจะสูงเพราะว่าสูงตัวที่พารากอนซีนีเพล็กมันจะสูงประมาณน่าจะตึกแปดชั้น ถ้าผมจำโฆษณาของของไม่ผิดนะครับ ส่วนตัวของ ไอคอนนะครับ ตัวตกตัวของไอคอนสยามนะครับ ที่ไอคอนสยามจะมีสัดส่วนจออยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ต่อ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีสัดส่วนที่มีความกว้างนะครับ เป็นความกว้างมากกว่านะครับ ส่วนสัดส่วนที่เมกาบางนายังไม่ confirm นะครับ ยังไม่ confirm ว่าเป็นเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆนะครับ เขาจะนำเข้าตัวของเลเซอร์นี้มาทดแทนตัวของเครื่องฉายปกติ แต่ น่าจะยังมาเออคือให้ข่าวแต่ติดตั้งเมื่อไหร่ พร้อมใช้เมื่อไหร่ยังไม่มีข่าวยืนยันนะครับ แต่ผมมั่นใจว่า กับหนังอภิมหาการรอคอยของคนทั้งโลกอย่างตัวของ avatar สองนะครับ น่าจะทันแล้วนะครับ เพราะว่ามาปลายปีนะครับ ทีนี้ผมพูดเรื่องของ imax มาต่อด้วยเรื่องของเอ่อ โฟร์ เค นะครับ โฟร์ เค Laser Laser โฟร์ เค นี่เพราะอะไร เพราะอย่างนี้ ผมทำคลิปบ่อยนะครับ ในเรื่องของ ว่าตัวของ 8K ถ้าใครไม่พร้อมยังไม่ต้องไปตามนะครับ ผมพูดเสมอ 8K ถ้าใครไม่พร้อมยังไม่ต้องไปตามท่านผู้ชม เพราะอะไร เพราะ เอาง่ายๆท่านผู้ชมนี่แหละ ผมจะโยงมาที่เรื่องนี้ ขนาดโรงหนัง imax ท่านผู้ชม ขนาดจอเขาตั้งเท่าไหร่ ขนาดจอติดตั้งในบ้านไม่ได้กันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ขนาดจอเป็นที่เลื่องลือกันว่ามันใหญ่มันสูง ยัง รุ่นใหม่นะครับยังจะมาแค่ โฟร์ เค ท่านผู้ชม มันจะยังมาแค่ความคมชัด โฟร์ เค เพราะฉะนั้น แปด เค เอามาใช้ทำอะไรอ่ะท่านผู้ชม ยิ่งเราดูในบ้านของเราจอเท่านี้ โอ้ยผมบอกได้เลยถ้าท่านท่านมีเงินถุงเงินถังจริงๆอ่ะไม่ต้องไปตามครับ แปด เค ตัวของหนังก็ยังไม่มีที่ความคมชัด แปด เค นะครับต้องเอาตัวของ โฟร์ เค ไป upscale กันอยู่นะครับและ เนี่ยครับโรงหนังแสดงให้เห็นแล้วว่าคุณภาพด้วยขนาดจอขนาดนั้นเขายังใช้เครื่องฉายรุ่นใหม่นะครับยังไม่เข้ามานะ ยังไม่เข้ามานะที่ฉายอยู่ในปัจจุบันเป็นแค่ สอง เค นะครับที่เราดูตัวของ imax กันอยู่เนี่ย นี่แค่ สอง เค คมชัดน้อยกว่าทีวีบ้านเราอีกที่บ้านในบ้านเราอีกแต่ต่อไป นำค่ารุ่นใหม่มาเป็นแค่ สี่ เค อ้าวแล้วตอนนี้จะมายุให้คนที่เล่นในบ้านใช้ แปด เค ไปทำไมนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นอยู่ที่ โฟร์ เค นั่นแหละครับท่านซื้อรุ่นใหม่อยู่ที่ โฟร์ เค นะครับเอาไปให้สุดที่ โฟร์ เค ท่านก็จะไปได้นะครับท่านไม่ต้องไปถึง แปด เค นะครับเอาเงินส่วนที่จะเพิ่มให้มันเป็น แปด เค เนี่ยเพิ่มตัวรุ่นของทีวีที่เราจะซื้อเนี่ยไปที่ตัวของ โฟร์ เค ดีกว่านะครับคุณธงชิ ไมชิมิไม่รู้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดียามบ่ายแล้วก็ขอบคุณที่มารับชมกันนะครับอ่านะครับใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันหน่อยนะผมขออ่านคอมเมนต์หน่อยใครมีคอมเมนต์อะไรกับกับผมบ้างเนี่ยนะครับมีคอมเมนต์กันบ้างไหมมันไม่ขึ้นโชว์นะเอามันโชว์แล้วลืมภาคแรกไปเลยครับพี่อ๋อนะคุณเจษฎาพรเออพูดถึงภาคแรกกันหน่อยนะครับย้ำไปถึงตัวของ imax imax ไอตัวตัวของ avatar ภาคหนึ่งฉายเมื่อสิบสามปีที่แล้วสิบสามปีที่แล้วนี้สองพันยี่สิบสองใช่ไหมสิบสามลบเมื่อสิบสองลบสามหรือเก้า ศูนย์ สองพันเก้า ฉายเมื่อปีสองพันเก้านะครับเมื่อสิบสามปีที่แล้ว ท่านผู้ชมทำไมผมเอาถึง imax มาพูดถึงไอ avatar ด้วยเพราะเมื่อกี้ผมโยงไปที่เรื่องของ สาม ดี ด้วยถูกไหม ท่านผู้ชมอีกข้อหนึ่งที่ผมตั้งข้อสังเกตนะท่านผู้ชมว่าตัวของ สาม ดี จะกลับมาหรือเปล่าอ่าท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่า ทีวีนะครับทีวี สาม ดี ที่มันมาเปรี้ยงเลยนะครับมันเปรี้ยงหลังจากหนังเรื่อง avatar สองนี่แหละครับท่านผู้ชมเพราะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับในการเปิดฉายแบบ สาม ดี นะครับ ตัวของ ทีวีที่ออกมาเลยต้องมีระบบ สาม ดี นะครับเพื่อรองรับหนังรุ่นหลังๆนะครับที่ก็ทำมาเป็น สาม ดี กันหมดนะครับหนังยุคนั้นทำมาเป็น สาม ดี กันหมดเราก็จะมีแว่นตา สาม ดี ให้ดูหนังนะครับแต่เมื่อกี่ปีที่แล้วเมื่อประมาณ สาม สี่ หรือ ห้า ปีที่แล้วนะครับตัว สาม ดี ก็หลุดออกไปจากผู้ผลิตทุกๆรายนะครับแต่ละรายแต่ละรายจนกระทั่งหมดไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว สาม ดี เมื่อ avatar สองกลับมาแน่นอนครับบอกตรงนี้ได้เลยน้องๆรุ่นใหม่ๆที่ยังไม่ดูตัวของ avatar หนึ่ง นะครับข่าวออกมาแล้วนะครับข่าวออกมาแล้ว avatar หนึ่งเอ่อถ้าพูดกันตาม ตามอะไรนะ ตามเนื้อเนื้อเนื้อผ้านะครับ avatar หนึ่งตอนนี้อ่าเอาแชมป์กลับมาจากตัวของ Endgame ได้แล้วนะครับในเรื่องของรายได้รวมเพราะว่าที่จีนเหมือนฉายใหม่ไปใหม่เมื่อเดือนไหนไม่รู้แล้วก็ทำให้รายได้ของ avatar หนึ่งเนี่ยครับแซงกับ Endgame ไปแต่นะครับ เขาก็ต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วผมคิดอยู่แล้วว่าเขาต้องทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะเป็นการเตือนความทรงจำรวมถึงให้คนรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยดูได้รู้เรื่องของ avatar ภาคหนึ่งเขาจะมีการนำตัวของ avatar นะครับกลับมานะครับฉายก่อนภาคหนึ่งนะครับกลับมาฉายก่อนภาคสองเข้าโดยกำหนดฉายนะครับกำหนดออกมาแล้วนะครับวันที่ นะครับยี่สิบสามกันยานะผู้ชมวันที่ยี่สิบสามกันยานี้ หนัง avatar ภาคหนึ่งจะเข้าโรงหนังนะครับให้ รำลึกหรือคนที่ยังไม่เคยดูได้ดูเพื่อรู้เรื่องในภาคหนึ่งก่อนนะครับแน่นอนผมว่าฉายทั่วโลกแหละครับแล้วก็รายได้แค่รวมนี้เขาบอกว่าเหมือนผมเคยเห็นข่าวก็ตั้งเป้าว่าภาคหนึ่งเขา จะให้รายได้ขยับไปที่ สามพัน ล้านเหรียญท่านผู้ชมก็ไปคูณกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าจะเป็นกี่กี่หมื่นกี่กี่กี่แสนล้านบาทนะครับก็คือ สามพัน ล้านเหรียญนะครับที่เขาตั้งเป้าว่าจะให้ตัวของ avatar ภาคหนึ่งนะครับขยับรายได้ไปนะครับส่วน ตัวของภาคสองนะครับก็เข้าตามตามโปรแกรมก็จะเป็นวันที่หวยออก <laughs> ในเดือนธันวานะครับหวยออกเดือนธันวานะครับจะเป็นพี่ครับนอกเรื่องนิดนึงจะซื้อ เอ วี อาร์ ใหม่ตอนนี้ยามาฮ่ากลับมาร้านปัญหาด้วยไหม สองจุดหนึ่ง หมดไปหรือยัง เอ่อตัวรุ่น เอ่อรุ่นรุ่นหนึ่งห้าใช่ไหม มันจะมีตัวแก้นะครับเขาจะมีตัวอุปกรณ์ออกมาแก้ให้นะครับเอ่อปัญหา สองจุดหนึ่ง นี้มันจะเกิดกับ ตัวของเครื่องเล่นเกมนะครับน้องเล่นเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเอ่อมันมีตัวเขาเรียกว่าอะแดปเตอร์ออกมาแก้นะครับอะแดปเตอร์มาแก้ส่วน รุ่นรุ่นหลัง ผมเอ๊ะตัวของตัวหนึ่งสี่มันมันมีปัญหามันไม่มี สองจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นหนึ่งห้านะครับมันจะมีอะแดปเตอร์มาแก้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมคิดว่าถ้าน้องซีเรียสนะครับลองคุยกับตัวของตัวแทนจำหน่ายดูนะครับว่าเอ่อเขามีตรงนี้มาหรือเปล่านะครับก็สำหรับคอเกมนะครับสำหรับคอเกม เอ่อส่วนตัวผมชอบ avatar ครับ แน่นอนครับผมก็ชอบนะครับผมบอกได้เลยท่านผู้ชม ผมอ่าตอนมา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 อีกเรื่องหนึ่งนี้คนนี้คุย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 ให้ฟังนะครับเมื่อกี้พูดเรื่องของตัวของโปรเจคเตอร์ใหม่ที่อ่า imax นี่ imax ไม่ได้สนับสนุนคลิปอ่าไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวพูดถึง imax ให้นะครับ เอ่อ หนังที่จะเข้าฉายใน imax ตามโปรแกรมนะครับออกมาแล้วนะครับเก้าหนังใหญ่บนจอยักษ์ imax นะครับนี่บนเพจของตัวของ imax หลังจากดรหมอแปลกนะครับวันที่ยี่สิบห้านี่จะเป็นท็อปกันภาคล่าสุดนะครับภาคล่าสุดแล้ววันที่เก้ามิถุนา จะเป็นตัวของ Jurassic World นะครับท่านผู้ชม Jurassic World วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาจะเป็นเรื่อง จู จู จูอะไรมาจูจูอะไรสักอย่างหนึ่งครับส่วนวันที่ เจ็ด กรกฎาคมจะเป็นทอภาคใหม่นะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมจะเป็นหนังชื่อ เอ็น โอ พี อี นี่ผมไม่ได้ตามเลยมันเรื่องอะไรเนี่ยแล้วก็มี Black Adam นะครับ Black Adam จาก ดี ซี นะครับเข้าวันที่ ยี่สิบ ตุลานะครับแล้ว สิบ พฤศจิกามันจะเป็น Wakanda Forever จะเป็นเรื่องอะไรภาคสองหรือเปล่านะครับแล้วก็มาตัว เต็งตัวเต็งหนัง ทำเงินประจำปีนะครับก็คือ Avatar The Way of Water เนี่ยครับก็ สิบหก ธันวานะครับนี่คือคิวการ เข้าของตัวของ imax นะครับซึ่ง ผมบอกได้เลยนะครับผมดู avatar ใน imax แน่นอนนะครับและก็สาขาที่คิดว่าน่าจะเลือกก็คือไม่ไอคอนสยามก็จะเป็นตัวของพารากอนนะครับแต่ถ้าหนังยาวเนาะพารากอนถึงจะขยับแถวแล้วนะแต่ก็ นั่งเมื่อยจริงๆนะครับบอกได้เลยว่านั่งเมื่อยนะครับเพราะฉะนั้น สาขาที่ผมไปน่าจะเป็นตัวของไอคอนสยามนะครับไอคอนสยามก็ไปเจอกันได้นะครับ avatar ภาคสองนะครับก็ดูบนจอ imax เท่านั้นนะครับและ สิ่งที่จะโยงมาคือเรื่องของ 3D ที่พูดถึงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ถ้าเราจะสัมผัสตัวของ avatar 3D เราคงต้องไปดูที่โรงหนังเท่านั้น นี่จะเป็นหนังปรากฏการณ์อีกเรื่องหนึ่งผมพูดได้เลยที่คนจะไปดูหนังกันแบบถล่มทลายเพื่อไปรับชม แบบ 3D เท่านั้นเพราะ ผมไม่มั่นใจนะครับท่านผู้ชมว่าหลังจากหนังออกไปแล้วนะครับ พอเขาผลิตตัวของ Blu-ray เขาจะมีเวอร์ชัน 3D ไหมไม่มั่นใจนะครับอันนี้บอกได้เลยว่าไม่มั่นใจแต่ถ้ามี ทีวีรุ่นเก่าถึงจะเล่นได้ทีวีรุ่นใหม่ๆที่ท่านเพิ่งซื้อกันใน สาม สี่ ห้า ปีนี้น่าจะไม่มี 3D รองรับแล้วนะครับซึ่งด้วยความยินดีครับโปรเจคเตอร์ตัว Acer ผมเล่นได้ ทีวีตัวของ แอล จี รุ่นเก่าผมเล่นได้เพราะฉะนั้นเป็นรุ่นเก่านะครับเพราะฉะนั้นผมขอกระซิบหน่อยนะครับท่านผู้ชมที่ใช้ตัวของโปรเจคเตอร์ซื้อตัวของโปรเจคเตอร์แนะนำให้ พ่วง 3D มาด้วยก็ดีนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณเพลินพันล้านนะครับ ก็เนี่ยครับนี่คือเรื่องความเกี่ยวข้องกันของตัว avatar imax Laser Projector และก็ตัวของ 3D นะครับ 3D อ่ะผมก็พูดมาสักพักหนึ่งแล้ว ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวที่เอ๊ะแล้วทำไมผมมายุให้ท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจตัวของ 8K เอ่อไม่ทราบทราบกันหรือยังนะครับ 8K นะครับด้วยพิกเซลที่เยอะขึ้นนะครับมันจะเหมาะกับการที่ จอต้องใหญ่นะครับจอต้องใหญ่นะครับจอต้องใหญ่แล้วทำให้นี่คือข้อดีของ 8K นะครับขอพูดตรงอ่าถ้าถ้าถ้าพูดไปในคลิปไหนแล้วใครไม่เคยฟังก็ฟังในคลิปนี้นะครับข้อดีของ 8K คือ จอมันใหญ่ถูกไหม มันคมชัดละเอียดมากถูกไหม มันจะทำให้เราขยับมานั่งใกล้ได้มากกว่า โฟร์เค ทั้งๆที่จริงๆ โฟร์เค เราก็โอ้โหท่านผู้ชมมันมันไม่เห็นความอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่ข้อดีของ 8K คือท่านสามารถเข้ามานั่งใกล้มากกว่าตัวของ โฟร์เค ได้นะครับ ให้มันแบบอยู่ตรงแบบขอบจอขอบตาเลยมันแต่มันอาจจะเกร็งๆหน่อย แต่ตัวสำคัญก็คือยิ่งมันคมชัดมากท่านผู้ชม ถ้าคุณภาพของทีวีไม่ดีนะครับความสว่างไม่สูงไม่เป็น Full Array Local Dimming ชิปไม่ใช่รุ่นท็อป เละท่านผู้ชม ผมบอกได้เลยว่าเละ เพราะฉะนั้น <laughs> ถ้ามีเงินกระป๋องกระแป้งแล้วเอาแค่เขาเรียกอะไรนะ ปลายแถวของ 8K อ่ะ อย่ามาเทียบกับตัวท็อปของ โฟร์เค ครับ คุณเอาเงินที่คุณจะซื้อได้แค่ปลายแถวของ 8K นะเอามาเล่นตัวของ โฟร์เค รุ่นกลางๆยังดีกว่า บอกได้เลยยังดีกว่า แต่ถ้าเป็นไปได้ไปให้สุดที่ โฟร์เค นั่นแหละนั่นคือที่สุดแล้วนะครับถ้าท่านใช้ไปยาวๆเลย ท่านซื้อแค่ โฟร์เค ตัวท็อปๆที่มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ท่านใช้ไปยาวๆเลยนะครับ ข่าวปิดท้ายนะครับที่จะมาตอกย้ำนะครับ แล้วก็แทงกระหน่ำเอ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตอกย้ำนะครับ ตัวของ ยอดขายนะครับ ยอดขายของตัว 8K นะครับ 8K ก็คือเนี่ยครับในตัวของเว็บชื่อ Extreme Tech นะครับ Extreme Tech Demand for 8K ที วี is already falling ตอนนี้ demand ของทีวี 8K ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม ก็คือตอนแรกมันออกมาหวือหวานะครับ คนอาจต้องการนะครับ แต่ ความต้องการมันตกแล้วครับท่านผู้ชม เพราะนั่นแหละ คือประโยชน์ที่ที่ได้น่ะมันเนาะมันมันแทบจะน้อยมาก แถมนั้นต้องเพิ่มเงินนะครับ แถม ตัวของคอนเทนต์ก็ยังไม่มีมานะครับคอนเทนต์ก็มีมากันแค่ โฟร์เค เท่านั้น เพราะฉะนั้น คือก็มันก็มันเหมือนก็เหมือนไฟไม่ฟางก็เลยฟุบนะครับ ก็คือฮือฮาแล้วก็สุดท้ายก็คือโอ้ไม่รู้จะซื้อมาทำไม ไม่รู้จะซื้อมาทำไมนะครับ เพราะฉะนั้น ผม pek นครนะครับ เป็นอีกคนหนึ่งครับที่ยืนยันนั่งยันนะครับ ว่า ให้ท่านจบที่ โฟร์เค รุ่นท็อปๆพอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปที่ 8K นะครับ ก็นี่คือไลฟ์ในวันนี้นะครับ ก็เอาเรื่องของความคืบหน้าของ avatar นะครับ เรื่องของ โฟร์เค เรื่องของ 3D และก็เรื่องของ 8K มาพูดให้เพื่อนพี่น้องฟังนะครับ เผื่อใครที่เล็งตัวของทีวีไว้นะครับ จะได้รู้ว่า อ๋อ จริงๆ จุดจุด สุดท้ายที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ที่คอหนังนะแล้วก็คนเล่นเครื่องเสียงอย่างผมแนะนำนี่คือตัวไหนนะครับ นึกถึงสมัยก่อนตอน ดี วี ดี มาใหม่ๆ ทุกห้างเปิดแต่คอนเสิร์ต The Eagle พบ Blu-ray มาก็เปิดแต่ avatar ครับผมใช่ครับตอนตึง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  Eagle นี่ก็ต้อง แล้วก็ยิ่งตอนที่เป็นกลองนะปึ๊บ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 แน่นอนนะครับ นี่นี่คือนี่คือนักเล่นนะครับ น่าจะวัยเดียวกันนะครับ คุณโจ ครูเกียรติหรือเปล่านะครับก็ใช่ครับใช่ครับอย่างนั้นนะงั้นแปลว่าทีวีรุ่นปีหน้าระบบ 3D อ่านกลับมาหรือครับ เออผมไม่แน่ใจนะครับว่าคือมันต้องมันเป็นอย่างนี้เนาะคุณวิทยวัฒน์นะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ ยุคนั้นที่ 3D มันรุ่งรุ่งเพราะหนังเรื่องหลังๆตามรอยความสำเร็จของ avatar หนึ่ง นะครับแต่ยุคนี้ผมไม่มั่นใจว่าหนังเรื่องหลังๆยังจะทำอย่างนั้นไหมถ้าหนังเรื่องหลังๆยังจะทำอย่างนั้นแสดงว่าคอนเทนต์ที่จะเป็นหนังให้เราดูในบ้านเนี่ยมันจะมีหนังอย่างนี้เยอะมากหนัง 3D เยอะมาก มีโอกาสที่ผู้ผลิตทีวีจะ นำเขากลับมานะครับ นำเขากลับมาแต่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตมันก็น่าจะยากนะครับน่าจะยากมันก็กลายเป็นอานิสงส์ที่คนที่ใช้ทีวีรุ่นเก่าๆโปรเจคเตอร์ที่มี 3D นะครับก็ต้อง บนบานศาลกล่าวนะครับให้มีคอนเทนต์ 3D ของ avatar ออกมาเพื่อเราจะได้เอามาใช้นะครับกันนั่นแหละอย่างนั้นแหละครับ ส่วนตัวผมชอบ avatar เป็น avatar เป็นหนังที่ <coughs> ถ้าจำได้นะครับถ้าท่านผู้ชมจำ เป็นหนังที่เปิดตัวไม่ฮือฮานะครับ avatar แต่เก็บได้เรื่อยๆนะครับยืนอันดับหนึ่งอยู่กี่สัปดาห์ไม่รู้เก็บมาได้เรื่อยๆเก็บอยู่เป็นเดือนนะครับเก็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 บจนกระทั่งรายได้ทะลุ สองพัน ล้านจนมา สองพัน ล้านปลายๆนะครับตอนแรกหลายคนมองว่า avatar น่าจะเจ๊งซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่โอ้แพนโดล่าก็มันก็สวยงามจริงแล้วก็ยิ่ง โอ้ตัวของ อ่าพี่อะไรนะอ้าวทำไมลืมชื่อผู้กำกับใคร เจมส์คาเมรอนนะครับเจมส์คาเมรอนเขาเป็นตัวคนเขาเรียกคนคิดเทคโนโลยีใหม่ๆเทคนิคใหม่ๆอยู่แล้วนะครับเอ่อ The Abyss ถูกไหมนะครับ The Abyss นะครับไอตัวของเหลวจริงๆถ้าใครได้ดูตัวของ ที ทู เอ่อเทคโนโลยีไอตัวหุ่นเหล็กไหลเนี่ยมันจะมาจากหนังเรื่อง Abyss ก่อนนะครับ The Abyss นะครับแล้วก็มาตัวของไอหุ่นเหล็กไหลถูกไหมครับแล้วก็มา สร้างปรากฏการณ์นอกหลังจาก ที ทู แล้วก็สร้างปรากฏการณ์หนังเรือรักนะครับชูล่มเอ่อชูชูรักเรือล่มนะครับ เทคนิคบนอยู่ในความคลาสสิกของเรื่องราวนั่นก็คือเจมส์คาเมรอนนะครับแล้วก็มาตอกย้ำความเป็น ผู้กำกับระดับมือทองมือเพชรอีกครั้งหนึ่งก็จากตัว avatar หนึ่งนะครับแล้วก็นะครับทิ้งให้เราคอยสิบสามปีนะครับขอบอกมีสามภาคนะครับถ่ายทำทีเดียวแบบ The Lord of the Ring เลยนะครับ มีสามภาคด้วยกันนะครับตัวของ avatar หนึ่งก็ไม่รู้ว่า Oppo สองศูนย์ของผมจะยังเล่น avatar สองได้ไหมหรือ <laughs> ครับก็ลองดูครับถ้ามีโหมด 3D นะครับเราก็เรามาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆนะครับว่า เราจะสามารถ ใช้ความเป็น 3D ได้ไหมทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของ Blu-ray ต้องมาเป็น 3D นะครับและต้องยอมทุ่มทุนซื้อกันหน่อยนะครับขอร้องนะครับอุดหนุนถ้าใครติดตามเพจนี้นะครับอย่ามาพูดเรื่องไฟล์กับผมนะครับผมไม่แล้วก็ผมอาจจะซ่อนตัวของคอมเมนต์ของท่านด้วยนะครับถ้าท่านมาพูดเรื่องไฟล์นะครับเราสนับสนุนคนทำหนังด้วยการดูหนังสตรีมมิ่งถ้าต้องการราคาถูกถ้าไหวจัดไปครับ Blu-ray นะครับหรือถ้าไม่นั่นก็แค่ ดี วี ดี นะครับก็ว่ากันไปนะครับก็ในพี่น้อง เพื่อนๆพี่น้องครับก็ก็คอมเมนต์กันมาเนี่ยผมก็อ่านทั้งหมดดูก่อนนะครับความเห็นทั้งหมดขึ้นมาสิมันไม่ขึ้นนะครับแหมพอคลิกตัวงั้นแปลว่าทีวีอ่าผมตอบคำถามไปหมดหรือยังนะครับตอนนี้เครื่องเล่น Blu-ray ไม่ค่อยจะมีขายแล้วนะครับอ๋อ ครับ แต่ในบูมเมอแรงก็ยังมีนะครับตัวแล้วก็หลายๆเพจก็ยังรวมถึงตัวของเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับก็ จะมีรุ่นที่เล่นตัวของแผ่น Blu-ray ได้นะครับตัวเครื่องเล่นในตัวของเว็บบูมแรงที่เขาขายแผ่นเขาก็ยังขายอยู่นะครับผมก็พูดให้นะครับถึงจะไม่ใช่สปอนเซอร์กันนะครับเพื่อ เป็นส่งเสริมคนวงการหนังนะครับก็อย่างที่ผมบอกผมเพจนี้คนรักหนังชอบเล่นเครื่องเสียงผมไม่ได้ตั้งชื่อเพจเพื่อเอาเท่นะครับเพราะผมทำจริงนะครับก็คิดว่าเพื่อนพี่น้องที่ติดตามผมก็คงเข้าใจผมนะครับแล้วก็ใช้วิธีการเดียวกับผมนะครับเออพยายามใช้วิธีการเดียวกันนะครับเพื่อเราจะเป็นคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะส่งเสริมวงการหนังนะครับไม่ว่าวงการหนังไทยหนังเทศนะครับคนทำหนังก็เหนื่อยนะครับก็คงจะไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนพี่น้องอยากให้ผมไลฟ์เรื่องอะไรหรือสงสัยอะไรนะครับก็เม้นไว้ในตัวของ อ่า ไลฟ์นี้ได้นะครับแล้วก็ผมจะตอบให้นะครับก็วันนี้ขอบคุณที่มาห้าท่านนะครับห้าท่านหกท่านรวมถึงขึ้นไปสูงสุดสิบสองท่านที่แวบเข้ามาติดตามไลฟ์นี้นะครับแล้วมาพบกันใหม่กับไลฟ์ถัดไปหัวข้ออะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ